ครับ กลับไปนั่งที่เดิมนะฮะโฉนดให้ท่านถือไว้เดี๋ยวหลวงปู่ท่านจะเดินรับเอง หลวงปู่ท่านจะเมตตาเดินไปรับที่ ท่านนั่งอยู่เลยเคาะทั้งหัวทั้งไหล่เคาะกระเป๋าสตางค์ ให้ญาติโยมทั่วหน้าเลยนะครับ เอ่อหอบกลับไปนั่งที่เดิมนะครับ หมดยังครับรูปภาพที่หรือว่ายันรวยที่ใจหลวงปู่เมตตาจารย์เอามาเลยครับ ช่วงนี้ช่วงถวายอยู่ไปเลือกได้เลยนะครับไปเลือกภาพได้เลย เลือกยันรวยได้เลยนะครับ ครับ โฉนดใครจะจารให้ไปที่ท่านพระมหาถนอมกับหลวงตาพิมพ์จารตัวอย่างให้นะครับ อ่าเดี๋ยวหลวงปู่ท่านก็จะเดินรับกับท่านที่ท่านนั่งอยู่นี่แหละ แต่อยากได้ตัวอย่างอยู่ครับได้ตัวอย่าง ตัวจาร ขอทางออกนิดนึงขอทางออกนะ อ่ะโฉนดที่จะถวายหลวงปู่ที่ผาเกตมานี่ก่อนมาเอามานี่มา เขียนมาแล้วเนาะ ครับ อ่าหมดแล้วเนาะ อ่าเดี๋ยวเราแป๊บนึงเดี๋ยวหลวงปู่เมตตาจารย์ ยันรวยก่อน
ได้ให้โอกาส <coughs> มาเยี่ยมเยือน ทางวัดบูรพาโคกเครือของเรานี้เพื่อร่วมทำบุญ เพราะว่าขณะนี้ทางวัดของพวกเราก็ กำลังก่อสร้าง พระมหาธาตุเจดีย์ศรีบูรพาโคกเครือ เพื่อบรรจุ พระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้มีความมั่นคง มีความอยู่รอดปลอดภัย มีให้มีอายุครบ ห้าพัน ปี ก็โน่นคงเหลืออีกอยู่ สองพัน กว่าปี ถึงจะถึง ถึง จะถึงพศห้าพัน เมื่อถึงพศห้าพัน แล้วก็จะมีศาสนาใหม่เกิดขึ้น สืบต่อจากพุทธศาสนาของเรา คือศาสนาพระศรีอริยเมตไตร ในศาสนาของพระองค์นั้นจะเป็นศาสนามีความอุดมสมบูรณ์ เจริญรุ่งเรืองที่สุด เท่าที่ที่เคยผ่านมานั่นแหละ เป็น เป็น เรียกว่าเป็นยุคเป็นโลกที่มีความอุดมสมบูรณ์ ทุกอย่างอุดมสมบูรณ์หมด ไม่ว่าจะเป็นข้าวของเงินทอง อุปกรณ์อะไรต่างๆ สมบูรณ์หมดทุกอย่าง ผู้คนก็จะมีรูปร่างสะสวยงดงาม แล้วก็จะมี สุขภาพแข็งแรง ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน และจะมีอายุยืนตั้งแต่ หนึ่งพัน ปี มาถึงหมื่นปี อันนี้อรรถกถาธิการ อรรถกถาจารย์ท่านกล่าวไว้ ต่อจากพระไตรปิฎก ท่านกล่าวไว้อย่างนั้น แต่ว่าปัจจุบันนี้มันเรียกว่าเป็นเป็นกลียุค ยุคที่ วุ่นวายเดือดร้อน มีเหตุเพศภัยเกิดขึ้นเกือบจะทั่วโลก สองสามวันมาก็ อเมริกาก็ถล่มประเทศอีก ยึดยึดประธานาธิบดีไปทั้งสองทั้งผัวทั้งเมีย มันก็ขนาดนั้นวุ่นวาย ทางบ้านเราก็ยังวุ่นวายอยู่ เขมร กับไทยก็ยังวุ่นวายกันอยู่ ยังไม่สงบ ทางอิสราเอลปาเลสไตน์ก็ยังวุ่นวายกันอยู่ ยูเครนกับรัสเซียก็ยังวุ่นวายกันอยู่ นี่แหละยุค ยุค ยุคอัน ยุคกาลียุค ยุคคนเสื่อมจากศีลจากธรรมเนี่ย ไม่ เราก็พวกเราก็เป็นชาวพุทธนะ เราชาวพุทธ บางทีก็ เป็นพุทธแต่ทะเบียนบ้านก็มี การประพฤติปฏิบัติ ก็ก็ไม่ ไม่ ไม่ได้ถือศีลถือธรรมที่แท้จริง นี่ก็เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้คนเสื่อม เสื่อมจาก จากศีลจากธรรม แต่ธรรมะศีลธรรมของพระเจ้าไม่ได้เสื่อม ท่านก็สั่งสอนไว้ดี แต่คนปฏิบัติเสื่อมถอยลง แล้วสังเกตดูนะ คิดเอาเอง เหตุสงครามเกิดขึ้น เข้าใจว่าเกิดจากคนเสื่อมจากศีลจากธรรม ไม่มีศีลในหัวใจ ไม่มีธรรมในหัวใจ มีแต่ มีแต่ความโลภ จะเอาอย่างเดียว มัน มันก็น่าจะจริงนะ มีแต่ความโลภ ไม่รู้จักผ่อนสั้นผ่อนยาว ไม่มีความเมตตา รักใคร่ชอบพอ และไม่ ไม่มีเทวธรรมสองอย่าง ก็มีหิริความละอายแก่ใจโอตตัปปะความเกรงกลัว อย่างนี้ไม่มี ถ้าเรามีหิริโอตตัปปะ หิริความละอายแก่ใจโอตตัปปะความเกรงกลัวแล้วโลกเราก็จะ คนก็จะไม่กล้าทำความชั่ว จะยึดมั่นอยู่ในคำสอนของพระพุทธเจ้า ผู้คนลูกหลานราษฎร ชาวบ้านได้มาเยี่ยมบ้านเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ นำเงินมาฝากคุณพ่อคุณแม่เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มข้าวปลาอาหารมาฝากคุณพ่อคุณแม่ เหลือแล้วก็ไปทำบุญตามวัดต่างๆ ตามครูบาอาจารย์ที่เป็นเกจิบ้าง ตามที่ ที่รู้จักคุ้นเคยกันบ้าง ไปหาทำบุญที่โน้นที่นี้บ้าง แล้วก็กลับเมื่อวานเห็นรถติด ติดจาก โรงแป้งมันถึงถึงเทศบาลโคกศรีเป็นกิโล รถจะลงกรุงเทพติดไฟแดงเป็นกิโล วันนี้ก็ก็เบาหน่อยมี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 ไม่เยอะวันนี้เมื่อวานเมื่อวันซืนก็ก็เยอะอยู่ นี่กลับบ้านไปทำงาน วันนี้ก็เรียกว่าญาติโยมได้มาร่วมทำบุญเนี่ยมาร่วมทำบุญสร้างมหาธาตุเจดีย์เพื่อที่จะรักษาบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าของพวกเราเนี่ยให้มีความมั่นคง ให้มีความยั่งยืนให้มีความมั่นคงอายุยืนถึง ห้าพัน ปี เพื่อที่จะไปสืบต่อกับศาสนาพระศรีอริยเมตไตร อันนี้พวกเรามีส่วนร่วม ได้มา สร้างบุญบารมี เสริมบุญบารมี เพิ่มบุญเพิ่มกุศลให้กับตัวเอง สร้างทรัพย์ภายนอกเป็นทรัพย์ภายใน สร้างทรัพย์ให้เป็นแก่นสารให้เป็นไพศาล เพิ่มบุญเพิ่มกุศลให้กับตัวเอง ทีนี้เรามีทุนมีบุญกุศลแล้ว เมื่อถึงศาสนาพระศรีอริยเมตไตร เราก็คงจะได้พบกับพระศรีอริยเมตไตร เป็นศาสนาที่มีความเจริญรุ่งเรือง ก็คงจะเหลืออยู่ สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ปี เห็นหลวงปู่ศิลานับอยู่วันนั้น ก็ก็ค่อยคงจะไม่มีใครอดทนดูได้ว่าไปถึงโน่น ก็คงจะเวียนว่ายตายเกิดหลายรอบ แต่เราก็ก็ดีแล้วเนาะได้มามามาได้ทุนมาแล้ว วางทุนเอาไว้แล้ว มาสร้าง มหาเจดีย์รักษาบรมสารีริกธาตุเอาไว้ เราก็ได้ทุนแล้ว เกิดชาติหน้าก็มีโอกาสได้พบกับศาสนาของพระศรีอริยเมตไตรแน่นอน ดังนั้นก็จึงขออนุโมทนากับญาติโยมเนี่ยคงจะมาจาก หลายหมู่บ้านหลายจังหวัดก็ได้ ทุกวันก็ก็มีมีมีเยอะหน่อย มาจากประเทศข้างเคียงก็มีมีมีมากมากอยู่พอสมควร ดังนั้นก็จึงขออนุโมทนาอ้างอำนาจคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อำนาจบุญกุศลอำนาจคุณงามความดี ให้มาคุ้มครองปกปักรักษาญาติโยมทุกท่านให้มีความสุขความเจริญ ทำมาค้าขึ้นอายุมั่นขวัญยืนคิดสิ่งใดนึกสิ่งใดที่ตั้งใจเอาไว้ ก็ขอให้สำเร็จตามความตั้งใจทุกๆประการทุกๆท่าน ด้วยเถิด
สาธุ
และก็ขอให้มี โชคดีต้อนรับปีใหม่ มีความสุขความเจริญกับตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถ้าใครเป็นหนี้เป็นสินก็ขอให้หมดเร็วๆใครร่ำรวยแล้วก็ขอให้ขอให้ร่ำรวยยิ่งขึ้นไป
สา สาธุ
ใครมีสุขภาพร่างกาย ไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่ก็ให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บเร็วๆใครมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ขอให้แรงยิ่งขึ้นมั่นคงยิ่งขึ้นทุกๆท่านด้วยเถิด
สาธุ สาธุ
ยะถาวาริวังหาปุราปริปุเรนติ สาคะลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมังคีปะเมวัช จตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนาโสยะธามณิโช ติระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ที ฆายุโก ภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวุฒาปจายโน จัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง
เอาเอาพระพุทธมนต์นะ